ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ใครมี เจ็ด ข้อนี้ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดในวันที่ เก้า สิงหาคม หกเจ็ด นี้ ใครที่มี เจ็ด ข้อนี้คุณจะได้เงิน หนึ่งพัน บาท มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้เงินในส่วนตรงนี้ ซึ่งเงินนี้จะโอนเป็นเงินสดสามารถกดออกมาใช้ได้เลยในวันที่ เก้า สิงหาคม โอเคครับ มาดูกันไปพร้อมกันเลย ก็ง่ายๆครับ ดูคลิปนี้ก็คือคุณมีให้ได้ทั้ง เจ็ด ข้อนี้ ให้ทุกข้อมีครบหมด คุณก็ได้เงินไปเลย หนึ่งพัน บาทแน่นอนครับ ข้อที่หนึ่งเลย อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ตรงนี้ทุกท่านทราบดีครับ คำว่าผู้สูงอายุตัดเกณฑ์ที่ หกสิบ ปีขึ้นไป หกสิบ ปีปุ๊บ ก็คือจัดว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเรียบร้อยครับ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้ก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับ ก็ในสังคมผู้สูงอายุก็คือนับแบบนี้ก็คืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็หมายความว่ามีเด็กเกิดน้อย ทุกวันนี้ก็คือมีเด็กเกิดน้อยลงนะครับ แล้วก็คนที่มีชีวิตอยู่ก็อายุเยอะขึ้นจน หกสิบ ปีขึ้นไป ก็จัดว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุครับ อ่า นี่คือข้อที่หนึ่ง อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั่นเอง อ่า มีข้อนี้ไหม มีแล้วผ่านข้อหนึ่งครับ ข้อสองคือ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ก็สามารถได้เงินได้ ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถได้เงินตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่ให้สวัสดิการสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย ที่ชื่อว่าโครงการเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ จัดทำมาหลายปีแล้ว ก็ตรงนี้เนี่ยหากใครที่กำลังสงสัยอยู่ว่าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินตรงนี้ไหม ไม่เกี่ยวกันได้หมดทั้งคู่ครับ อันนี้ข้อที่สอง ตรงนี้เป็นการบอกย้ำเตือนนั่นเอง ซึ่งข้อนี้ทุกคนมีอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ข้อที่สามเนี่ยแหละ ที่หลายคนสงสัยกันเยอะครับ ก็คือผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย หลายคนมาสอบถามกันมาเยอะว่าเบี้ยผู้สูงอายุคืออะไร บางคนไม่รู้นะครับ ไม่เคยเข้าร่วมในส่วนตรงนี้ ซึ่งอันนี้ผมพูดในส่วนของคนที่ไม่รู้นะ แต่คนที่รู้เนี่ยเขาก็เข้าร่วมไปนานแล้วนะครับ ก็คือได้เงินมาเป็นประจำ บางคนได้มาหลายพัน บางคนได้รวมๆมาหลายหมื่นแล้วนะครับ ก็ถ้าคุณไม่อยากจะพลาดในตรงนี้ครับ คุณก็ต้องไปทำการลงทะเบียนครับ ซึ่งเงินตรงนี้สามารถลงทะเบียนได้ทุกคน คนไทยทุกคนที่ผ่านเกณฑ์สามารถร่วมลงทะเบียนเงินตรงนี้ได้ ก็คือแต่ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้พูดถึงว่าคนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ เท่านั้น ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยลงทะเบียนเพิ่งมารู้วันนี้วันแรก โอ้มีเงินเบี้ยผู้สูงอายุด้วยเหรอ คุณก็จะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนแล้วผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็หมายความว่าคุณมีข้อที่สามครับ ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับ นี่คือข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่คือเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน ซึ่งถ้าเป็นของสิงหาที่จะได้ก็คือต้องได้ของกรกฎาก่อนหน้านี้อาจจะเป็น มิถุนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พฤษภาเมษามีนา กุมภามกราเงี้ยคุณเคยได้เดือนก่อนหน้านี้มาก่อน หรือเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะได้ครั้งแรก ในวันที่เก้าสิงหานี้ซึ่งเนื่องมาจากคุณอาจจะลงทะเบียนนะครับแล้วผล ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นอะไรบัญชีอะไรต่างๆแก้ไขอะไรให้สามารถโอนเงินเข้ามาได้ครับเพิ่งทำการเสร็จสิ้นก็เป็นไปได้นี่คือข้อที่ สี่ครับ ถ้าคุณมีข้อนี้ก็ยินดีด้วยผ่านสี่ข้อแล้วมีสี่ข้อแล้ว ต่อไป ข้อที่ห้าครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ย ยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน และมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด ข้อที่ห้าบอกเลยว่าเป็นข้อที่สำคัญยิ่ง สำหรับบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยตอนที่คุณไปลงทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารอะไร นะผมได้จัดทำอธิบายไว้อยู่นะครับคุณต้องให้ในบัญชีที่ถูกต้องด้วย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบางทีเงินโอนเข้าไม่ได้หรือคุณให้บัญชีไปแล้วแล้วมันถูกต้อง แต่บัญชีคุณอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปปิดใช้งานมันอย่าไปทำอะไรกับมันเลยปล่อยบัญชีไว้อย่างนั้นเพื่อให้เงินได้เข้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเปลี่ยนข้อมูลบัญชีหรือไม่ว่าไปปิดบัญชีทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย การทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือ การที่ทำให้เวลารัฐเขาจะโอนเงินให้คุณเนี่ยมันโอนให้คุณแล้วมันเข้าไม่ได้เพราะว่าคุณเปลี่ยนบัญชี บัญชีคุณได้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐเขารู้ข้อมูลเดิม คุณก็จะไม่ได้เงินดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องอัปเดตบัญชีให้เป็นบัญชีใหม่ เป็นบัญชีปัจจุบันของคุณ ด้วยนะครับตอนนี้ที่คุณเปลี่ยนบัญชีนะอันนี้คือข้อที่ห้าครับบัญชีต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันเพื่อพร้อมรับเงิน ข้อที่หก นี่คือข้อสำคัญมากที่สุดนะครับหลายๆคนสอบถามกันมาเยอะว่า หนึ่งพัน บาทได้ทั่วหน้าทุกคนหรือเปล่าบอกเลยว่า หนึ่งพัน บาทได้สำหรับคนที่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นครับซึ่งผมก็เข้าใจผมอ่านคอมเมนต์หลายๆพี่ๆหลายๆท่านเพื่อนๆหลายๆท่าน ได้มีการบอกเอาไว้ว่าโอ้กว่าจะเก้าสิบปีเนี่ยบางทีไม่ทันนะก็อยากให้รัฐช่วยตรงนี้ ก็ ถ้าเจ้าที่ภาครัฐนะครับมาได้ยินเรื่องเหล่านี้สำหรับพวกเรานะที่มาคอมเมนต์ก็ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะทำอะไร นะซึ่งเป็นประโยชน์เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางรัฐบาลทุกรัฐบาลก็ต้องการทำโครงการต่างๆเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ ก็จะเป็นไปเกิดขึ้นแน่นอนแต่สำหรับในครั้งนี้ คนที่เก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ หนึ่งพัน บาท นะ ถ้าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยเพราะว่าอะไรจำนวนเงินที่ได้ได้ตามอายุครับได้ตามขั้นบันไดอันนี้คือหลักเกณฑ์เก่าแล้วได้ตามขั้นบันไดแบบนี้เลยหากตัดเกณฑ์ที่หกสิบปีคือผู้สูงอายุใช่ไหมครับหกสิบปีเปิดเข้ามาครั้งแรกเลยก็จะได้หกร้อยบาท ซึ่งผมบอกเลยว่าเงินสวัสดิการเนี่ยคือ มันเป็นเงินที่ช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยหลายๆท่านก็มีบุตรหลานอะไรต่างๆนะครับ คอยช่วยเหลืออยู่แล้วเงินตรงนี้ก็เข้ามาเพิ่มแบ่งเบาภาระ ให้ลูกหลานนะครับเป็นสิทธิประโยชน์ที่รัฐช่วยคุณซึ่งผมว่าดีเลยนะเพราะว่าเราเป็นประชาชนคนไทยที่ ร่วมจ่ายภาษีกันมาตั้งแต่ เริ่มทำงานนะครับจนถึงอายุ เกษียณอายุ แล้วอายุหกสิบปีขึ้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเงินตรงนี้ช่วยเหลือได้เยอะทีเดียวนะมาหกสิบ หกสิบถึงหกสิบเก้าปีได้หกร้อยบาทเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีได้เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีได้แปดร้อยและเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ หนึ่งพัน บาท นี่คือข้อที่ หกครับสำคัญมากๆข้อนี้ครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อนก็จะไปข้อสุดท้าย สมมติคุณหกสิบปีคุณได้หกร้อย หกสิบหกเนี่ยได้หกร้อยพอเจ็ดสิบปุ๊บได้เจ็ดร้อยทันทีเจ็ดสิบห้าได้เจ็ดร้อยอายุไม่ถึงแปดสิบอย่างเช่นเจ็ดสิบเก้าเนี่ยก็จะได้เจ็ดร้อยครับ แปดสิบปีได้แปดร้อย แปดสิบเจ็ดปีได้แปดร้อยอายุไม่ถึงเก้าสิบปี แปดสิบเก้าแบบเนี้ยได้แปดร้อย เก้าสิบปีก็คือได้ หนึ่งพัน บาทเก้าสิบสี่ปี หนึ่งพัน บาทหนึ่งร้อยสองปี หนึ่งพัน บาทครับ จะเป็นแบบนี้ จริงๆให้ทุกคนทั่วหน้าก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดครับ คนที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ด้วยนะครับหากคุณกำลังดูเผื่อผู้สูงอายุที่ มีการนะ ก็คือไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ ก็ไปสู่ ไปสู่ภพภูมิที่ยอดเยี่ยมแล้วก็คือ ยังได้รับเงิน เหมือนกันนะหากคุณดูคลิปนี้ในระหว่างที่วันที่สมมุติว่าเสียชีวิตอยู่ในระหว่างที่วันที่ก่อนที่จะถึงวันที่เก้าสิงหาหนึ่ง หนึ่งถึงเก้า หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงเก้าสิงหาเนี่ย ก็ยังสามารถขอเรื่องรับเงินได้โดยมีพยานรับรองสองคนครับแล้วก็สามารถรับเงินในเดือนนั้นของเบี้ยผู้สูงอายุท่านนั้นก็จะได้เรทในอายุท่านนั้นเลยเช่นเสียชีวิตใน อายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีอย่างเงี้ยก็ได้ หนึ่งพัน บาทเสียชีวิตใน สองร้อยปีอย่างเงี้ยก็ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับยกตัวอย่างแบบนี้จะได้เห็นภาพกัน นะครับแต่ถ้ามีก็คือยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันก็ได้รับแน่นอน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตในเดือนสิงหาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าสิงหาก็จะได้เดือนสิงหาเนี่ยวันที่เก้าสิงหาเป็นวันสุดท้ายครับนี่คือเจ็ดข้อมีเจ็ดข้อนี้คุณได้เงิน หนึ่งพัน บาทอย่างแน่นอนครับ ก็เงินจะเข้าในวันที่ เก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นวันศุกร์ นะครับเข้าในเดือนสิงหาคมสามารถกดเป็นเงินสดเงินจะโอนเข้าสู่บัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุหากคุณยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทผมมีวิธีการใส่ไว้ให้หลังวิดีโอนี้สามารถไปดูและทำตามได้ แล้วก็เงินผู้สูงอายุเนี่ย หลายๆคนสอบถามว่าทำไมบางเดือนได้วันที่สิบ บางเดือนได้แปดบางเดือนได้เก้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้วันที่สิบนะครับเพราะว่าการเงินของเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยจะให้ทุกวันที่สิบของทุกเดือนครับถ้าหากวันที่สิบ ตรงกับวันหยุดครับซึ่งวันที่สิบอันนี้ตรงกับวันเสาร์ก็เลยโอนเร็วหน่อยวันวันที่เก้าครับ โอเค เนี่ยสามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลยครับจาก ธนาคารกรุงไทยหากเป็นธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ธนาคารกรุงไทยผู้สูงอายุต้องได้รับเงินถัดไปสองวันทำการนะครับอันนี้ อันนี้เพื่อนๆวิ่งน้องที่ได้รับเงินเนี่ยช่วยบอกกันหน่อยนะครับผมก็อยากจะเข้าใจตรงนี้เพิ่มเติมเหมือนกันนะครับว่าถ้าคุณใช้ธนาคารอะไรกันบ้างแล้วธนาคารของคุณเนี่ยมันได้เงินตรงตามวันที่รัฐเขาบอกหรือเปล่าโอเคนะครับอ่านี่ก็คือข้อมูลสำคัญที่มาฝากกันสำหรับวันนี้ครับขอบคุณท่านที่ตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมไปดูสำหรับคุณที่ยังไม่ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ